สวัสดีนะคะ พี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องยายไทยไทยนะจ๊ะ พี่น้องเที่ยงเที่ยงพี่น้องเอ้ยกินข้าวนะคะ นี่ ยายก็ทำขาหมูไว้พี่น้องเห็นไหมคะ ขาหมูนะคะ ตอนนี้เราก็มาหั่น ขาหมูค่ะ ขาหมูยายไทยไทย เดี๋ยวนะคะ ผักกาดดอง เต้าหู้ ขาหมู วันนี้จะกินสักเที่ยงนี้จะกิน นี่ เห็นไหมคะ ผักกาดดองเราก็มี แล้ว ร้อนๆพี่น้องผักกาดดองแล้วก็ เอามาหั่นซะหน่อยนะคะ นี่ค่ะ ได้ขาหมู ที่ยายทำไว้เองนะคะ กินร้อนๆช่วงเที่ยงๆอันนี้เราก็ต้มต่อไปเลยค่ะ เหลือ เนื้อหนัง สักหน่อยนะคะ อยากได้หนังได้เนื้อบอกเลยนะคะ50 บาท50 บาทพี่น้องจ๋านะคะพี่น้อง นี่ก็จะเป็นขาหมูยายไทยๆนะคะ พี่น้องจ๋าเห็นไหมคะ น่ารับประทาน น่ารับประทานนะคะ เห็นไหมคะ นี่ ข้าวพร้อม นะคะ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกัน สวัสดีนะคะ พี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องยายไทยไทยค่ะ เที่ยงๆนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกัน เพราะนี่จัดไว้แล้วนะคะเพราะเดี๋ยว รอให้คุณตายกไปให้ นะคะ ต้องให้คุณตายกไปให้นะคะ เพราะหน้าที่ของคุณตา เดี๋ยวให้ดูพี่น้อง นี่พี่น้องจ๋าก็มีแอปเปิลลูกหนึ่งนะคะ ข้าวขาหมู ตอนเที่ยงๆกับยายไทยๆนะคะ มานะคะ เดี๋ยวไปจัดการกินกันค่ะ เรียกคุณตาก่อน เสร็จแล้ว Opa meine Essen fertig Kann du bring me please Dankeschön อยากให้คุณตาเข้ามาส่งนะคะ เพราะว่า เวลายกมาอะไรเงี้ยแกกลัวหกพี่น้อง เพราะยายส่วนมากยายก็จะทำหก <laughs> เพราะจะทำหกเพราะว่าหนึ่งขาก็ไม่ค่อยดี แขนก็ผ่าตัดนะคะ พี่น้องมันก็เลยแบบเป็นอะไรที่แบบคุณตาเข้ามาแล้วค่ะ ตังคือนะคะ มาเลยอะ ตังคือเดี๋ยวเราจะกินข้าวกันค่ะพี่น้อง โอเคนะ มากินข้าวกับยายไทยๆนะคะ นี่ค่ะ ช่วงเที่ยงกับยายไทยๆกินข้าวค่ะพี่น้อง รักก็กดไม่รักก็กดนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมากินข้าวกันกับยายไทยๆนะคะ สั่นกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปจากยายไทยๆสวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ